เมนูที่แม่อ้อยจะจัดนะคะ นั่นก็คือสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ วันนี้แม่อ้อยขอหั่นแบบเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ หมักด้วยน้ำปลาค่ะ หนึ่งกิโลแม่อ้อยใส่ไปสี่ช้อนค่ะ ค่ะแม่อ้อยจะหมักไว้ตอนเย็นนะคะ แล้วพรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะทอดนะคะ น้ำปลาหอมๆนี่ค่ะ หมักทิ้งไว้ให้เขาเข้าเนื้อค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เราต้องคอยคนเขาตลอดนะคะ ไม่งั้นเขาจะระเบิดค่ะ มีเทคนิคอยู่เท่านี้เอง ถ้าเราไม่ปิดฝาเลยเนี่ย เราต้องคนตลอดค่ะ แล้วเขาจะไม่ระเบิดนะคะ อยู่ที่ว่า เนี่ยคนตลอดเนี่ยยังไงก็ไม่ระเบิดค่ะ ต้องขยันนิดนึงค่ะ อยากกินของอร่อยต้องอดทน เนี่ยแม่อ้อยเชื่อว่าต้องเป็นเมนูโปรดของทุกคนนะคะ โอเคแม่อ้อยเอาเหลืองแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย นี่นะคะ แบบยั่วๆเลยเมนูวันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ